รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ไฟมาป่าเป่ง ไข่มดเต้งผักหวานป่ง สวัสดีครับคนบนดอย Channel ครับวันนี้ผมก็จะมาทำเมนูเอาใจพ่อแม่พี่น้องเจ้าเหนือกันให้น้อยนะครับเมนูอะไรไปชมกันเลยนะครับ คนโบราณโบราณนะครับเขากล่าวกันไว้ว่าถ้ากินไข่วันละ หนึ่งพัน ใบนะครับจะมีสุขภาพแข็งแรงแต่ว่าใจไข่ไก่อย่างอี้นะครับแต่มันจะเป็นไข่มดส้มเมนูในวันนี้นะครับก็คือแกงผักหวานนะครับใส่ไข่มดส้มนะครับไข่มดแดงของเรานะครับเครื่องปรุงก็มีเนี่ยไข่ไก่นะครับแล้วก็มีพริกมีหอมแดงแล้วก็มีไข่มดส้มเนาะขาดไม่ได้เนาะแล้วก็มีกะปินะครับขาดไม่ได้เลยก็คือผู้สนับสนุนรองของรายการเรานะครับนั่นคือน้ำปลาร้าตาเสียครับจำเจ๊ะจำแม่แฮล้ำล้ำนะครับโอเคครับมาเริ่มกันเลยนะครับโอ้โหโอ้โหเดี๋ยว อันดับแรกก็มาตำพริกกันก่อนนะครับโดยจะใช้เจ้าครกผีสิงนะครับรุ่นผีปอบซีรีส์นะครับนี่เห็นไหมดามหักด้วยนะครับ ใส่ พริกลงไปนะครับหอมแดงหอมเตียมนะครับ หรือกระเทียม ใส่ไปเสร็จแล้วก็ตำครับ ตำให้ละเอียดแหลกเหลวแหลกแหลว กระจายขึ้นมาเลยครับ
คลิปนี้มันใหญ่อยู่แล้วมันสิหิวนะ
โอ้ยังไม่ได้ตามต่อ เรียบร้อย อันดับต่อไปนะครับใส่กะปินะครับ เข้าไปนิดนึงนะนิดนึง ใส่กะปิเสร็จแล้วตำต่อไปครับ เรียบร้อย โอ้โหครับเครื่องครัวผีสิงจะมีเสียงหมาเห่าหอนประมาณนี้ นี่นะครับ วันนี้ผมก็ใจเจ้าตัวหม้อผีสิงครับรุ่นผีเปรตซีรีส์นะครับโอเคเริ่มแล้วครับใส่พริกของเราลงไปนะครับที่เราตำตะกี้นะครับ แกงถ้วยเดียวเนาะก็ใส่น้ำหน่อยเดียวนะครับวันนี้ก็ให้ คุณสาเป็นคนแกงผมเป็นคน ถ่ายครับไปตัดกล้องแล้วกันเนาะต่อไปนะครับน้ำปลาร้าตาเสยะใส่ตามลงไปครับ คนนิดนึงครับคนนิดนึงโอเคเราก็รอให้มันเดือดพล่านเดือดพล่านสักกำหนึ่งนะครับ ต่อไปนะครับใส่ผักหวานเราลงไป ผักหวานครับ ล้างมาใหม่ๆเลยนะ
ใส่ได้สักคำเอาไข่ใส่
คนสักนิดนึงนะครับเห็นไหมครับไม่เอียงโอ้โหร้อนครับ <laughs> ต่อไปอย่างครับเริ่มเลยครับต้องรีบใส่เลยนะครับไข่มดส้มของเขาครับโอ้โห ลงไปคลุกเคล้านะครับเดี๋ยวซูมนิดนึงครับ
ต้องไข่ไป
อ้าวอันดับต่อไปครับ โอ้โหเป็นไข่ไก่นะครับ นี่ครับเอียงหม้อให้ท่านเห็นนะครับ โอ้น่ากินน่ากินนะครับ สุดยอดสุดยอด เสร็จเรียบร้อยนะครับแกงผักหวานใส่ไข่มดส้มนะโอ้โหดูครับน่ากินมากๆเลยนะครับ นะครับไข่มดส้มนะไข่เต้งๆเลยนะ อือหือ นี่นะครับแล้วก็นี่ผมกินแบบแปลกแนวนะครับผมจะกินแบบ ไข่ไก่นี่ยังดิบๆอยู่นะครับ นี่นะ ไข่เต้งๆเลยนะครับ กัดหน่อยนะ โอเคชิมครับ ไข่มันนี่แตกตับตับตับในปากเขานะครับแล้วก็หน้ามันเมาะต่อไปจะชิมผักหวานนะครับ นี่นะครับผักหวานครับ สุดยอดครับ ผมชอบเจ้าตัวไข่มดส้มนะครับมันแตกตับแตกแตบในปากเขานะครับอร่อยมากๆเลยนะครับบวกกับน้ำปลาร้าที่มีคุณภาพอร่อยได้ที่เลยนะครับ ชิมไข่มดส้มมาเยอะแล้วก็เดี๋ยวลองไข่ไก่นะครับ นี่ เดี๋ยวนะมอง มองไม่เห็นครับเดี๋ยวก่อน ตักขึ้นมาทั้งฟองแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วหยอกเลยครับ ความมันความเค็มความอย่างของไข่บวกกับน้ำน้ำแกงของเรานะครับด้วยรสชาติของผักหวานเนาะอร่อยจริงๆครับ อืม สุดยอดครับ ก็ลองไปทำกันดูนะครับเมนูง่ายๆเนาะเมนูนี้ก็จะมีเฉพาะช่วงนี้ของปีเท่านั้นนะครับช่วงมีนาจะเข้าเมษาเนาะ อย่างที่ผมได้อู้คำกรไปตอนแรกนะครับไฟมาป่าป่ง ไฟมาป่าเป่งไข่มดเต้งผักหวานป่งนะครับลองไปทำมาดูนะครับโอเคแล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ
เรามาเป็นครอบครัวผีสิงกันเถอะครับ